ผม กัดเป็นมาข้อนะครับเหยื่อยางนะครับผมมาคอกอแล้วแห้วยากนะครับผม เขามุมปากนะครับ ใสสวยๆเลย สวัสดีครับผม จะเจอกับนันไลนะครับผม เมื่อนี้มา เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผมมาลงนำทีมงานไต่ชาตินะครับ นี่มาลงไต่พดนะครับผมมาคนเดียวนะครับผม เพิ่งมาถึงนะครับสายละประมาณโมงนึงแล้วนะครับเวลาตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวไปตามชมกันที่ไม้ครับว่าจะมีตัวมีแต้มให้นานาได้ชมหรือเปล่านะครับผม ไปลุยกันเลยครับผม ไม่กี่ไม้นะครับโดนมาคอนะครับ เบิ่มเบิ่มนะครับผม มาคอนะครับผม ใส่เบิ่มเบิ่ม โอเค โอเค วู้ ปลดล็อกแต่เช้าใส่สวยด้วยแต่ โอเค ติดมินนะครับผมเห็นอยู่กี่ฟังเลยครับโอ้เป็นยัง <laughs> มาครับผมเต็มแรกนะครับผมของนันไล่นะครับผม <laughs> ใส่สวยๆนะครับเตรียมตามซีนะครับผม ซีน่าจะได้นะครับนี่ครับผม กัดเป็นมาข้อนะครับเหยื่อยางนะครับผมมาคอกอแล้วแห้วยากนะครับผม เขามุมปากนะครับ ใส่สวยๆเลย ประเดิมได้สวยนะครับผมกับ สาย Viper Basic นะครับผม พี อี สี่ นะครับผม นี่ โอเคครับฝากผลงานไว้ด้วยครับ เหยื่อเรายังใส่ได้ตัวนะครับ จีนี่ ได้ขึ้นมาตัวหนึ่งละ โอ้โหนี่ ตาย มางามแท้ <laughs> งามคักหูนี่ โอ้ นี่แล้วมันเอาบาดเผยอีหลีไตโพดเอ้ย เอ้ย โอ้ใส่โล่เห็นน้ำมาอีกเด้อเมื่อกี้นี่เห็นอยู่ ใส่โล่ มันเป็นตา บ่ถือ เสียซ้ำ บ่ถือยิงอ่ะครับ <laughs> อืม บ่ได้เปิดกล้องแล้วครับผม บ่ได้เปิดกล้อง ติดดังบ่ บ่แม่นติดดังบ่ โอ้ยปลาโอ้ยถือดังอีหลี โอ้ยลากมาถือดัง ยังอยู่บ่ล่ะป่ะ โอ้ยว่าเป็นตัวใหญ่ตัวเตี้ย มันถือดังติดดัง โอ้ย <laughs> หลังว่าถือดังนึกว่าเป็นตัวใหญ่ ผมละงัดอยู่ ว่าอายุมันคืองัดบัวเขาว่ะ โอ้เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ หลุดพอดี <laughs> ครับผมมื้อนี้ก็คำเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาเขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม กะพอมีตัวกัดนะครับผมแต่กะ กัดบ่ค่อยถือนะครับแล้วก็บ่ซ้ำนะครับมีผลงานอยู่สามแต้มนะครับผม กล้องก็บ่ได้เปิดนะครับผม โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ